ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้อ่ะก็จะนำเสนอ อ่าการใส่ปุ๋ยอ่ารับรวงครับ ซึ่งปุ๋ย อ่า รับรวงอ่าครั้งที่สองนี่อ่า มีความสำคัญแบบใดครับ ครับจะมีข้อเปรียบเทียบอ่าความแตกต่าง อ่าระหว่างหน้าอ่า ใส่กับหน้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบที่สองครับ เชิญชมครับ ครับอ่าสำหรับ คลิปนี้ก็จะนำเสนออา การใส่ปุ๋ย รับรวง ช่วงเขากำลัง ตั้งท้องครับซึ่งมีความสำคัญ แบบใด มีความแตกต่างกันมากหน่อย ซ้ำใดครับ ครับซึ่ง หน้าพื้นนี่เนี่ย ซึ่งใส่ปุ๋ย รับรวง ซึ่งเขากำลังตั้งท้อง ช่วงที่สองครับ ซึ่ง เป็นข้าวมะลิร้อยหาครับ กำลังเก็บเกี่ยวมือนี้ครับ วันที่หก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พื้นที่กับสิบไร่ครับพื้นที่พื้นที่ หน้าที่ใส่ ปุ๋ยรับรวงช่วงที่สองครับ ซึ่ง เม็ดเขานี่ ก็จะมี ความเต็งตึงครับ ระหว่างรวงนี่มีความ หนักครับ เมล็ด เมล็ด มีความใส เป็นรวงครับ ใหญ่ครับ ซึ่งนาจะเกิดจากการใส่ปุ๋ย รับรวง ช่วงที่สองครับนี่ ลักษณะ รวงเขานี่ จะเป็นรวงที่งามครับ มีความ เมล็ดนี่มันมันจะออก ออกนวลครับ แนมเบิ้งนี่ มันจะหูเลยว่าเขานี่เป็นรวงครับ ซึ่ง รวง รวงนี่จะออกเต็ม เต็มเม็ดครับ ซึ่ง การใส่ปุ๋ย บำรุง ช่วงที่เขากำลังจะออกรวงนี่ ช่วงที่เขาตั้งท้องนี่ครับ น่าจะมีผล ที่ ที่เฮ็ดให้เขานี่มีความสมบูรณ์ครับซึ่งมีนัยยะสำคัญ พอสมควรครับ คันภาษา ชาวนากันนาเสว่า มี มีอาหาร ให้กับแม่ม่านนะ ภาษาเพิ่น สิเป็นแบบนี้ครับคันภาษาลาวเฮานี่ ช่วงคนเหมือนกับคนครับช่วงกำลังตั้งท้อง ก็ต้องการอาหารที่มัน มีประโยชน์ครับเพื่อบำรุงครรภ์เขานี่ก็สิคือกันแหละครับ เพราะว่าเขานี่ มันก็ต้องการ สารอาหารในการบำรุง ในการอาจจะออกรวงเหมือนกันครับ นี่แหละครับ สำหรับ เมล็ดเขาที่ได้ปุ๋ยช่วงรับรวงครับ รวงก็จะ มีความ หนัก มีความเต่งตึงของเมล็ดครับ ฉะนั้นแล้ว ก็น่าจะเกิดจากการใส่ปุ๋ย รอบที่สองครับช่วงที่เขาตั้งท้อง ก็น่าจะมีความสำคัญมีนัยยะ สำคัญ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง อีกพื้นหนึ่งครับซึ่งการหว่านเขานี่หว่านพร้อมกันครับหว่านมือเดียวกัน เกี่ยวกับเกี่ยวมือเดียวกันครับคือมือนี้ครับวันที่หก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกหน้าหนึ่งครับ ว่า รวงนี่มันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้บ่ อ่า ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งครับติดตามครับ ครับอ่ากลับมาติดตาม อ่าอีกหน้าพื้นหนึ่งครับอ่า ซึ่ง หน้าพื้นนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอ่ารับรวง ช่วงที่สองครับ ซึ่งความแตกต่าง อ่า ก็จะมีความชัดเจน อ่า พอสมควรเลยครับอ่า สิ่งหนึ่งที่สามารถ ที่จะมองเห็นได้ความแตกต่างคือใบธง อ่าซึ่งใบธงนี่ ของเขานี่คือใบอ่าออกสีน้ำตาลตัวนี้ครับ อ่ามันจะเป็นใบออก อ่าเลี้ยวๆน้อยๆครับ ซึ่งใบธงนี่บ่งบอกอ่าถึง อ่ารวงเขา ที่จะได้รับสาร ธาตุอาหารเต็มที่หรือบ่เต็มที่ครับ อ่าถ้าใบใหญ่ รวงก็จะใหญ่ครับ ตามที่สังเกต จากพื้นหน้าที่เห็นนี่ครับ ซึ่งก็พอจะอนุมานได้ว่า เกิดจากบ่ได้ ใส่ปุ๋ย รับรวงช่วงที่สองครับ ซึ่งก็จะ เฮ็ดให้เขานี่ สังเกตว่า จะจะมีใบสีน้ำตาล ซึ่งพร้อมสุก แก่เต็มที่ครับ จะบ่ขึ้นหน้าพื้นที่ผ่านมา ที่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ซึ่ง ไอ้หน้าที่ใส่ปุ๋ยนี่ใบก็ยังจะมีใบเขียวอยู่อ่า แต่ว่าถ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบที่สองนี่สังเกตได้เลยครับ อ่าใบจะมีออกสีใหม่ก่อนอ่ามาล่วงเมล็ด ก็จะ เต่งตึงอยู่แต่ว่า มันร่วงมันจะบ่ใหญ่ครับมันจะบ่ยาว ซึ่งเขาอ่า มะลินี่ร่วงก็อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบต่อร่วงครับถ้าเป็นหน้าดำ หน้าบานก็จะลดหลั่นกันไปครับอ่าเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของเขา มะลิร้อยห้าก็อยู่ประมาณนี้ครับ อ่า ซึ่งความแตกต่างอ่าระหว่าง ใส่ปุ๋ยรับร่วง กับบ่ได้ใส่ปุ๋ยรับร่วง ก็จะประมาณนี้แหละครับอ่าเฮ็ดให้เมล็ด อ่าเต็งตึงอยู่แต่ว่ามันจะบ่ยาวครับอ่าขนาดของเมล็ดต่อร่วงนี่มันจะบ่หลาย อ่า ซึ่งสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ อ่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกก็ยังดีกว่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบที่สองครับอ่า ซึ่งเป็น ปัญหาหนึ่งของชาวนาครับเพราะว่าการใส่ปุ๋ยรอบที่สองนี่ ปุ๋ยรอบที่สองนี่มันจะ อ่ามีราคาแพงครับ อ่าแพงกว่าปุ๋ยรอบแรกเนี่ย แต่ว่าแพงเท่าใดก็มีความจำเป็นต้องใส่ครับเพราะว่าปีหนึ่งเฮ็ดนา เทื่อหนึ่งครับ ครับฝากพี่น้องชาวนาครับอ่า สำหรับ การใส่ปุ๋ยรอบที่สองมีความสำคัญครับ อ่า เพราะว่าการ จะขาดทุนหรือได้กำไรอ่ามันมีผลต่อ อ่าการใส่ปุ๋ยอยู่ครับอ่า ซึ่ง ท่านใดหน้าใดงามใส่ปุ๋ยรอบที่สองมีความงามกว่านี้ ยินดีด้วยครับ ถ้าหน้าท่านใด ที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบที่สอง ปีหน้าก็เฮ็ดใหม่ครับ เฮ็ดหน้าเฮ็ดทุกปีแหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องชาวนา ว่าขอ เปรียบเทียบนะครับสำหรับคลิปนี้คือเปรียบเทียบระหว่างเขาใส่ปุ๋ย รับร่วงช่วงที่สอง กับบ่ได้ใส่ มีความแตกต่างกัน ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งมีผล ต่อเมล็ด เขากับร่วงเขาที่จะได้มากขึ้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องชาวนาเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ